พูดแชทกับเพื่อนต่างประเทศได้ทุกภาษาใน Messenger แตะที่แอป Messenger แตะแชทเพื่อนต่างประเทศที่เราต้องการคุย แตะที่ช่องข้อความ แล้วแตะไอคอนสี่เหลี่ยมสี่อัน ต่อไปแตะที่แปลภาษา ให้เราแตะที่ตรวจหาภาษา ถ้าเราพูดภาษาไทย แตะที่ไทย ถ้าเพื่อนต่างประเทศเราเป็นคนอังกฤษ ตรงนี้ให้เลือกเป็นอังกฤษนะครับ ก่อนที่เราจะพูด แตะที่ไมค์หนึ่งครั้ง ถ้าขึ้นกำลังฟังให้เราคุยภาษาไทยได้เลยนะครับ คุยเสร็จตรงนี้จะเป็นภาษาไทยที่เราพูด และช่องนี้ก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เรา ตรวจทานเสร็จแล้ว แตะที่ส่ง วิธีทำแบบนี้เราสามารถใช้ได้กับทุกแอปนะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ